สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่กับผมนะครับนะ ขอเบาเสียง ผมนะครับนะ mawin เองนะครับนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี้กันนะครับนะ นี่คือแมปทำลายล้างเมืองนะครับนะ เอาละแล้ว มาเล่นยังไง อืม นี่เป็นแบบทำลายล้างเมืองที่บ้ามากเลยนะครับนะ นี่คือน้ำพุนะครับนะ น้ำพุเหรอ ผมว่านี่น่าจะลาวาพุนะครับนะนี่ครับ แล้วแมปนี้มันเล่นยังไง อ๋อ นี่คือ อาวุธใช่ไหม อืม มิติ วัด นี่ขวานนะครับนะ อุ้ยเราเป็นปรับเป็นแบบมุมมองนี้ได้ด้วย อืม ใครที่อยากเข้ามาเล่นเดี๋ยวผมแปะเครดิต เอ๊ะผมแปะแอมแมปไว้หลังคลิปนะครับ นี่โอ้นี่ต้นไม้อยู่นี่ อุ้ยโคตรที่ตัดที่เป็นสิ่งเสียง อืม อุ้ยจะมาเซเว่นนี่นะ เอ๊ะทำไมมันเป็นเลขแปดเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวเป็นนาฬิกาทรายครับเอ๊ะนี่คือประตูเข้าดิ ว้าวนี่อันนี้เนี่ยประตูอีกใช่ไหม อู้ว้าว โคตรเท่ เซเว่นนะมาลองทำลายดิ วู้ โอ้โหโคตรดีนี่นี่นี่เงินเงินเงิน อือหือ อืมต่อไปนี่ครับอู้ อะไรเนี่ย ค้อนค้อนเหมือนกันแต่ใหญ่กว่านั้นนะครับ อู้จะทุบช้าไปหน่อยนะถึงจะใหญ่เนี่ยแต่ทุบแรงนะ อันนี้พั่ว ใครบ้าน บ้านเองเรียกว่าพั่วนะเนี่ย มัน pickaxe นะครับนะมันไม่ใช่พั่วนะครับไอคน ซามันมั่วครับเอ้ยไม่ใช่ดิ Roblox มันแปลภาษามั่ว นี่ครับนี่โคตรเท่อะ โอ้โห ซิ่ว อะไรคือซิ่ว อ๋อมันเป็นเล็กๆอย่างนี้ครับเนี่ย นี่เหมือนมีดเลยว่ะ อืม ต่อไปครับ ดาบ นี่มันดาบ Roblox เลยนี่หว่า ฟันสิ อู้ก็แรงงั้นนะ แต่แรงไม่เท่าค้อนหรอกขวาน ว้าวขวานนะครับนะ อือ อือ แค่นี้ กากจังวะ หรือมันเอาไว้ตัดไม้อย่างเดียวเดี๋ยวผมลองไปตัดไม้ น่าจะดี เฮ้ ผ่านไปกี่ปีเองก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะอันนี้เฮ้ยนี่ไงตัดแล้วโอ้โห เมื่อกี้ผมเล็งไม่ถูก หรือมันหรือมันไม่ติด วัดอะไรอะ ฮะ ไม้ไม่ขาด เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้นี่น่าจะเป็นขวาน ระดับ อืมแบรนด์เนมนะนะ แต่จะเป็นแบรนด์เนมของปลอมของก๊อปมั้ง ของก๊อปเกรดเอน้อง มาครับเดี๋ยวลองไปดู อื่นๆปืนพก ว้าว อุ้ยเท่อยู่นะดีไซน์ ยิงได้โคตรดี โอ้ยิงต้นไม้ได้ด้วยแฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไประเบิดเซเว่นก่อนไหมทุกคน เออระเบิดป้ายโลโก้มัน แต่ตรงนี้เหมือนเป็นอะไรบางอย่าง นะครับ อันนี้มีรถเมล์ เป็นโล่แบบ Robux นะครับ Robux อันเก่าของ Roblox เข้าไปสิ ยิงเลย นี่ยิงเลย ติดว่ะ อ๋อ น่าจะเป็นธนาคารครับเพราะมีกู้ติดกดตังค์ด้วย ยิงเลยอุ้ย ยิงหน้าจอได้ด้วยว่ะทุกคน นี่ครับยิงได้ เอ๊ะเดี๋ยว ปุ่มนี้มัน ปุ่มนี้มัน อืมมันไม่มีตัวเลขนะ ที่ผมพูดแล้วเนี่ย โอเคครับอันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องเก็บเงินเหรอ มี โต๊ะตรงนี้ นี่เป็นอาวุธดีกว่านี่คืออาวุธเลยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่มีปืนใช่ไหมมัน กดหน้าจออันนี้มีแบบกระสุน นี่มัน เอ เค สี่เจ็ด นี่หว่าทุกคน ก็เต้นี่คือห้องอะไร ยิงยิงยิง ห้องว่างเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ยิงโคตรรัว รัวที่สุดแล้วมั้ง อันนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ อ่าลองเข้าไปในห้องนี้ครับ อันนี้มันห้องนอก โอเค อันนี้คือห้องอะไร อ๋อ นี่คือห้องเข้าไปที่ไปข้างนอกเหมือนกัน โอเค มีห้อง ธนาคารก็ต้องมีแบบ ไอ้พวกแบบ ตู้เซฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วมันอยู่ไหน นี่ก็เป็นแผ่นไม้งูนะ นี่โอเค นี่เป็นแบบ เอ่มอะไร อะไรว่า อือฮึ มีคอมด้วย แต่คอมนี้แบบ อืม น่าจะใช้มาเป็นพันปีครับ ยิงเลย ใครที่เป็นเจ้าของคอมนี้ก็ขอโทษด้วย ตู้แอบได้อยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังตู้นี้มันออกไปข้างนอกนี่หว่า อืม ต้อง เอ๊ะ นี่ห้องอะไร อ๋อ ห้องนี้ อันนี้คือประตูอะไร เข้าไม่ได้อีก อ๋อ ประตูออกไปข้างนอกเหมือนกัน ธนาคารทำไมไม่มีตู้เซฟ ผมนี่งงมากแล้วนะ อ่า ระเบิดท่อ อุ้ย ระเบิดท่อได้ด้วย อีเข้าไปเนี่ย ในห้องว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก ไปไปไป โอ้ย ติด เฮ้ย เปลี่ยนปืนดีกว่าครับ ปืนอะไรเนี่ย ปืนสิงหาคม what ฮะ อ๋อ ก็ยิงรัวครับ แต่มันยิงแบบ ทีละนิดเนี่ย เนี่ยเนี่ยทีละนิดอย่างงี้ ทีละ ทีละที แต่ยิงรัวนะ ทีละครั้งหนึ่งอ่ะ อืม ทุกคน มันต้องมีตู้เซฟดิ เฮ้ย นี่ไง ทำไมผมไม่เจอ นี่ทอง ไม่มีเงินเหรอ ธนาคารบ้านแล้วไม่มีเงิน มีทองครับ ทองสามก้อนเองเหรอเนี่ย ทองก้อนนี้คงไม่ค่อยมีแบบ ไม่เยอะนะ ยิงเลย โอเค ไม่ต้องการหรอกทองอ่ะ ใช้อะไรไม่ได้หรอก ไปทุกคน เราไปกันดีกว่า ก่อนไปนะ ปืนนี่มันดูแบบไม่ค่อยดี เปลี่ยนปืน วัด อืม แอล เอ็ม จี ครับปืนอะไรอู้ อู้ยิงคนแรง โอ้ my god อันนี้เป็นไฟแดง เฮ้ยยิงได้ด้วย มาสำรวจข้างหลังตรงนี้ดีกว่า อันนี้เป็นแบบโลโก้รถใช่ไหม โอเค ยิงเลยยิงยิงยิง อุ้ยมีดวงอาทิตย์ด้วยยิงได้ไหม วิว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 ยิงไม่ได้หรอกไอ้โง่โอเคไปดีกว่า อันนี้ทางเข้าใช่ไหม โอเคใช่ ก็มันดูเนียนกับกระจกตรงนี้เลยครับ ยิงยิงยิง โอ้ยรถนี้โคตรกาก อืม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 ยิงยิง นะครับนะ เออ อันนี้เป็นทางเข้า อันนี้เป็นแบบ ทางเข้ารับ อืม รถยิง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 ไปยิงไป เป็นปืนมากกว่าปืนกลอุ้ย นี่ปืนมินิกันนี่หว่าคน ยิงสิ โอ้โคตร รัว ยิงต้นไม้หืม นี่มันเกมทำลายเมืองของแท้โอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้นไม้ทับว่ะ นะครับนะทุกคน นั่นคืออะไร ฮะปืนใหญ่ หรืออะไร ซีเมนต์เหรอแบบเป็นแบบถังดูดซีเมนต์ใช่ไหม หรืออะไร ยิงยิงเลย นี่นั่นเบอร์อะไรเบอร์เกอร์คิงเหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์เกอร์คิงครับ อันนี้เป็นร้านอาหารทาวเวอร์ใช่ไหมถ้าให้ผมเดาน่าจะใช่แหละอุ้ย ชื่อว่าอะไร อ๋อเบอร์เกอร์ทาว เมืองเบอร์เกอร์ นะครับนะเมืองเบอร์เกอร์ เข้าไปในร้านกัน เอ๊ะ ทำไมร้านมันไม่มีประตู ว่าเดี๋ยว ไม่ใส่ใจนะครับ มีเบอร์เกอร์แบบเอ๊ะไม่ใช่เบอร์เกอร์ดินี่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนฮอทฮอทดอกอะ เหมือนฮอทดอกอะ คืออะไรจำไม่ได้อะ Mister Chicken ไม่ใช่ Mister เอ็ม ซี Chicken ผม ไม่รู้อ่านเลยนะ แต่มันแต่มันเบเกอร์ไม่ใช่เหรอบอก chicken What the hell แต่มันก็มี chicken อยู่ตรงนี้ เออ เผยยิง <laughs> นี่เป็นแบบพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ครับ อืมใส่วิปครีมใส่นี่ด้วยครับ ยิงเลย มาดูซิว่ามีแบบพ่อค้าอะไรอย่างงี้เปล่าไม่มีกล่องด้วย ในกล่องมีอะไรไหม อูไม่มีอะไรเลย เกมนี้มีระบบอะไรอีกไหมเนี่ย เหมือนจะมีจุดสามขีดผมไม่เคยกดเลยครับผมลองกดดู กด เลื่อนลงบ้างครับ แผนข้อมูลระบบ อืมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ การ จัดว่าเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยมีเพลงด้วย แต่ผมว่าไม่เปิดดีกว่าติดลิขสิทธิ์ เพจของดวงจันทร์วัด ทุกคนได้ยินเสียงในโทรศัพท์ไหม ผมไม่ได้ยินหรอกเพราะผมเปิดแต่ไมค์ นาฬิกาสภาพอากาศ แรงโน้มถ่วง ดูสิ ถ้าเปลี่ยนมันก็จะลอยใช่ไหม ได้กำจัดสนผมไม่จำกัด อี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  นี่มีเปลี่ยนแผนที่ด้วย นั่นทุกคนการจัดการโลกมีเปลี่ยนแผนที่ เอ็น พี ซี และหุ่นยนต์ อือฮึผู้เล่น เก็บสินค้าคงที่ ฆ่าและฆ่าผู้เล่น ฆ่าได้เหรอ น่าจะฆ่าคนในเซิร์ฟได้ ไอ้นี่ไง มันฆ่าตัวเองได้ด้วย อ๋อใช่มันฆ่าได้ครับนะ อืม แล้วนะแล้วก็ ระเบิด ผู้ชมผู้ชมคืออะไร เออคืออะไร ปิดดีกว่านะไม่รู้หรอกนะ อืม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  teleport ผม teleport คืออะไรไม่รู้หรอกนะ เอ่อ มีอะไรให้เล่นอีกไหมเนี่ยในในเกมนี้ มันมีปุ่มตรงนี้ครับหลายอันเลยตั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยอันนี้คือปุ่มเลย คลิกเพื่อ teleport ตรงนั้นแล้วกันเฮ้ยอ้าว ฮะ เมื่อกี้ผมกดเลย มีครูได้ด้วย ดาว นี่คืออะไร แบบ ไปยังผิว ยังพื้นผิวคืออะไร อืมไม่รู้นะครับ พื้นผิว คูลดาวก็แป๊บเดียว คือเราแบบลอยอยู่บนฟ้าอยู่ดีแล้วแบบ ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไร อืม teleport ไปตรงนั้นแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย teleport ได้ ต่อมาเรามาดูอีกนะครับ นี่คืออะไร เก็บเฮ คืออะไร overhead กันอะไรวะ อ่านไม่ค่อยออกครับแต่ต้องอ่านว่า overhead นะ คำแรก คำต่อไปก็อ่านไม่ออกแล้ว อุ้ยมีบ้านแบบ บ้านแบบ บ้านคนรวยอะ แบบติดตรงนั้นด้วยอะ แต่ผมว่าผมปิดไอ้ overhead ก่อน อยู่ไหน หึ ไหนวะ อันนี้นี่นี่ ปิดปิด โอเค เออ พี วี พี ไป พี วี พี กันได้ด้วย แต่ผมต้องความบอก นี่คืออะไร อะ ไข่เนี่ย ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนอยู่ในเซิร์ฟผมเหรอ ไม่มีนะ ไข่วะ สร้าง แถบคำสั่ง อืม มันบอกไฟ คืออะไร คือบินได้เหรอ มันบอกว่าแบบ เลื่อนไปอันสุดท้ายก่อน มันบอกว่าให้ผม ลืมก็ว่า แท่นไฟ นี่ ผมก็เล่นเก่าอยู่นะ ในแมปอื่นน่ะ ไม่ใช่แมปนี้ What เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ผมบินได้ เฮ้ย โคตรดี โอ้ my god เฮ้ย ผมบินได้ คน ผมบินได้ โอ้ my god ไปไปหาบ้านคนเดียวแล้วแล้ว โอ้ my god ผมเรียนรู้เองนั่นเนี่ย เปิดอันนี้ยังไง อืม เปิดไม่ได้อันนี้กัน อุ้ย ว่างคนรวยจริงๆด้วยทุกคนดูดิ มีนี้ด้วย แต่ผมพังเข้าของเขาหมดแล้วนะ โอ้โห บ้านคนรวย แต่ก็ดูไม่ค่อยรวยเท่าไหร่ อะ เดี๋ยวผมขอคิดใหม่ก่อนนะว่าบินได้ใช่ไหม การล่องหน เฮ้ย ผมล่องหนวะ เอาวะ ปืนก็มาหาย ไม่มีเลยเลย นอกจากกระสุนที่ยิงไปครับ โห โคตรเท่ ล่องหนไปทั้งอาวุธ ทั้งตัว มาดูอีกนะครับ ว่าจะมีอะไรไหม เฮ้ย นี่ไง เปิดใช้งานบิน ก็ ไหนความจริงก็มีให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอ่ม สุขภาพไม่จำกัดก็คือแบบ ก็คือแบบ เอ่ม มีเลื่อนไม่จำกัดใช่ไหม โอเค เอ่ม ขอ ขอปิดสุขภาพไม่จำกัดแล้วกัน แต่ผมอยากรู้ว่า ไอ้ ไอ้บินมันทำไง อ๋อ เหมือนกัน แล้วผมจะไปกดคำสั่งนั้นทำไม คำสั่งนั้นถ้ากดแล้วแบบคนที่มาเล่นกับเรามันจะบินได้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้คือผมบินได้ หืม ก็เท่อะ งามนะ เหมือนโปเลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่โปนะ เอ่อ เปลี่ยนร่างตัวละครของฉัน อ๋อ มันสามารถเปลี่ยนร่างคนอื่นได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นแบบเซิร์ฟ นี้ นี่คือเลย ปิดครับเครื่องมือภารกิจ วัตถุไอเทมที่ซ่อนอยู่ วัดอะไร แผนผู้การสำเร็จ ฮะ คือผมสามารถ ทำอะไรได้อีกหรือเปล่าหรืออะไร ก็ไม่รู้นะแป๊บนึงนะอืมนะครับทุกคนเปลี่ยนหมดกัน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้ผมกดอะไรไปวะ ทำไมเป็นเนี่ย มีอาวุธอะไรแบบเพิ่มมาเยอะ นี่อะไร มีปืนทอง ยิงแรงกว่าเดิมยิงแรงกว่าเดิมอีกปู ยิงแล้ว สีทองด้วยนะที่เหลือ มีอะไรอีกไหม วันผ้ากันเบต้า ไม่ใช่ดิป๊อป ใครแปลภาษาเนี่ย อุ้ย ยิงก็แรง นี่เปลี่ยนหมดดิเด็กคืออะไร หอ โอเคนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะแบบ ดู ดู ก็โอ้มีอะไรไหม เปิด อาร์ พี จี เฮ้ยอู้ โอ้โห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  ระเบิดท่อฟ้า โอ้โหโอ้โห อือสปอนโคตรเยอะ ทีละร้อยกัน มาครับ บรรจุท่อระเบิดโอ้โหหนึ่งลายกัน อีก อาร์ พี จี อยู่ โอ้โห โคตรลึก ลึกจริงนะทุกคน เห็นแร่เลย อืม เฮ้ยมีหลุมดำด้วยดูดิ ลองใช้ดู ฟิสิกส์ที่แข็งแกร่งกันเลยเนี่ย ไม่รู้ นับหลุมดำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุมดำจริงอุ้ยกูดี โอ้ก็เท่ดีนะครับเกมนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายครับ